สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาต่อกันเลยสำหรับซีรีส์สุดเดือดอย่างมายันซีซั่น5 ต่อจากนี้จะเป็นการเปิดเผยเนื้อหามายันซีซั่น5 EP ที่ 6 หากเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้ ผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย EP 6 เริ่มต้นมาด้วยสองพี่น้องเลเยส ซึ่งกำลังทำกิจวัตรประจำวันอยู่ หลังจากที่แองเจิลอาบน้ำเสร็จ เขาก็ใช้เวลาทั้งวันไปกับการเล่นกับลูก ทางฝากฝั่งของ EC เจ้าตัวค่อยๆแต่งตัว โดยที่ไม่ทำให้โซเฟียตื่น EC มีสีหน้าที่เครียดมาก เขาก้าวเข้ามานั่งในรถ จากนั้นเราก็จะพบว่าแองเจิลทำขนมปังปิ้งเป็นอาหารเช้า ส่วน EC ก็หยิบปืนขึ้นมา เจ้าตัวขึ้นลำเตรียมพร้อมราวกับว่ากำลังจะไปสะสางอะไรบางอย่าง จากนั้นซีรีส์ก็เผยให้เห็นบรรยากาศในวิหาร ในห้องนั่งเล่น รวมถึงด้านนอกคลับ ที่นี่ว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่เลย ซึ่งก็ทำให้คนดูรู้สึกไม่สบายใจครับ เนื่องจากซีรีส์กำลังจะสื่อให้เรารับรู้ว่า เนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้น เวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยผ่านไป ขณะที่แองเจิลกำลังเล่นกับลูก EC ก็เดินทางมาถึง EC เดินเข้ามาโดยไม่พูดอะไรสักคำ เขาจ้องมองแองเจิลราวกับว่าพวกเขาเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิง EC ทำสีหน้าเรียบเฉย แต่งตัวเราจะไปขึ้นรถ EC กล่าว แองเจิลเริ่มใจไม่ดีครับ เขาตั้งคำถามว่าเราจะไปไหนกัน EC ตอบเพียงว่าขับรถเล่น แองเจิลพยายามจะปฏิเสธโดยบอกว่า วันนี้เป็นวันหยุดของสโมสร เขามีแผนจะใช้เวลาทั้งวันกับอเดลิตาและมาเวลิก EC ตอบกลับ นายกับฉันมีเรื่องต้องจัดการ ขึ้นรถเราจะไปเดี๋ยวนี้ แองเจิลเนี่ยก็ตอบกลับไปตรงๆครับ ว่าวันนี้เป็นวันครอบครัวของเขาทว่า EC ก็อ้างว่านี่ก็เรื่องครอบครัวเหมือนกัน จากนั้น EC ก็ไปรอข้างนอก แองเจิลไม่มีทางเลือกครับ เนื่องจากน้องชายมันอ้างเรื่องครอบครัว เขาอุ้มมาเวลิกไปให้อเดลิตาดูแลต่อ ระหว่างนั้น EC ก็บีบแตรเรียก อเดลิตาสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เขาถามแองเจิลว่าทุกอย่างโอเคไหม แองเจิลให้ความมั่นใจกับเธอ ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่รู้แหละว่า EC มันจะพาไปไหน และด้วยความที่ไม่ไว้ใจน้องชาย ก็เลยพกปืนติดตัวไปด้วยเพื่อความสบายใจ ซีรีส์พาเราย้อนกลับไปหาบิชอป เราจะพบว่าบิชอปตื่นขึ้นมาบนเตียงของแม็กกี้ พวกเขาแบ่งปันช่วงเวลาอันแสนหวานด้วยกัน และเพลิดเพลินไปกับการอยู่เป็นเพื่อนของกันและกัน ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ บทสนทนาก็จะเป็นคุณลุงกับคุณป้าจูจีกันนั่นแหละ อีกฝากฝั่งของเมือง เราก็จะพบว่าหลุยพยายามจะปลุกเอมิลี่ เนื่องจากเหตุการณ์ในห้าง มันทำให้เธอคล้ายคนซึมเศร้า ไม่ยอมลุกไปไหน นอกจากนอนอยู่บนเตียง แม้เอมิลี่จะไล่หลุยไปที่อื่น แต่อีกฝ่ายก็ย้ำว่ามิเกลต้องการให้เธอลุกออกมาจากเตียงเสียที และเพื่อเป็นการผ่อนคลาย หลุยก็เลยสอนเอมิลี่ยิงปืน อีกอย่างหนึ่ง เธอก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกหลายวันแล้ว ก็ถือว่าเป็นการรับแสงแดดไปในตัว ก็คือทุกครั้งที่หลุยมันเครียด มันมักจะซ้อมยิงปืนเพื่อผ่อนคลายครับ ก็เลยสอนเอมิลี่ยิงปืนซะเลย ระหว่างการสนทนาเนี่ยเราก็จะพอทราบว่าครอบครัวของมิเกลมีความหมายกับหลุยมากครับราวกับว่ามิเกลชุบเลี้ยงหลุยมานะ ซึ่งเอมิลี่ก็ถามว่าทำไมครอบครัวมิเกลถึงมีความหมายต่อเขา แต่ว่าหลุยไม่ได้ตอบคำถามนี้ อย่างไรก็ตามครับ มีอยู่ฉากหนึ่ง เมื่อหลุยพูดถึงเหตุการณ์ในห้าง เขารู้ว่าเอมิลี่จะเดินหนีออกไปจากห้าง เอมิลี่แปลกใจเล็กน้อย แล้วก็ถามกลับไปว่าทำไมถึงไม่รายงานเรื่องนี้ให้มิเกลฟังล่ะ หลุยให้คำตอบว่าก็มันยังไม่เกิดขึ้น เขาก็เลยยังไม่บอกเท่านั้นเอง หลุยให้ความมั่นใจว่าการพยายามจะหนีเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ ซีรีส์พาเราไปหาแฮงค์เพียงชั่วครู่ เจ้าตัววางแผนที่จะซื้อบ้านใหม่ครับ แม้นายหน้าจะเตือนเขาว่าไม่ค่อยมีใครซื้อบ้านในซานโตปาเดหรอก ส่วนโซเฟีย เธอก็รีบก้าวออกมาจากรถบ้าน และฝากให้บอทเทลดูแลแซนลี่แทนเธอหน่อย จากนั้นก็เดินทางไปที่บ้านของโทนี่แฟนเก่าของเธอ โซเฟียประณามโทนี่จากเหตุการณ์ครั้งก่อน แล้วก็ยืนยันว่า เธอไม่ต้องการการให้อภัยจากเขาโดยสิ้นเชิง แต่โทนี่ก็เชื่อว่าโซเฟียควรให้อภัยตัวเองบ้าง เพราะตอนนั้นพวกเขายังเป็นวัยรุ่น และไม่มีความรับผิดชอบในการเลี้ยงเด็ก อย่างไรก็ตามนะ โซเฟียปฏิเสธที่จะปลดปล่อยความรู้สึกผิดของเธอ ขณะเดียวกันแม่ของโทนี่ก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อเห็นโซเฟีย เธอก็วิ่งเข้ามาสวมกอดโดยทันที ในทะเลทราย บรรยากาศในรถอบอวลไปด้วยความตึงเครียด เนื่องจากไม่มีบทสนทนาใด ๆ เลย จนเมื่อแองเจิลตัดสินใจถามว่าเราจะไปที่ไหนกัน อีซีไม่ตอบครับ แองเจิลพยายามจะหาเรื่องคุย โดยพูดถึงทะเลที่เฟลิเป้เคยพาพวกเขาไปตอนเด็กๆ อีซีเอ่ยปากตอบ ที่ที่เราจะไปไม่ใช่ที่นั่น แองเจิลเริ่มใจเสียแล้วครับ จากนั้นอีซีก็เผยว่า เขารู้เรื่องที่แองเจิลเข้าไปคุยกับโซเฟียแล้ว ซึ่งแองเจิลก็อ้างว่า เขาแค่อยากรู้ว่าโซเฟียกับอีซีสบายดีไหมแค่นั้น อีซีตอบกลับทำไมนายไม่มาถามฉันล่ะ แองเจิลยอมรับครับว่าเขาไม่กล้าถาม เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอีซีในขณะเดียวกันอาเดลิตาก็พามาเวลิกมาให้เฟลิเป้ดูแลต่อ เนื่องจากกำลังจะไปทำงาน แต่ก่อนที่เธอจะไปเฟลิเป้ก็รั้งเธอเอาไว้ โดยบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่เธอช่วยให้แองเจิลกลายเป็นคนที่ดีขึ้น อเดลิตาชี้ให้เห็นว่าแองเจิลเป็นคนแบบนั้นมาตลอด เพียงแค่เฟลิเป้ไม่เคยสังเกตเท่านั้นเอง เขาเป็นคนเก่งและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับพ่อของเขา ขณะเดียวกันเมื่อบิชอปเดินทางมาถึงคลับ เขาก็ไม่พบใครเลย และในขณะที่กำลังดื่มๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงกีตาร์ดังมาจากในห้องน้ำ เมื่อเปิดประตูไปดู เขาก็พบว่าทรีน่ากำลังซ้อมกีตาร์อยู่ ที่ทะเลทราย ในที่สุดพี่น้องเลเยสก็เดินทางมาถึงที่หมาย อีซีดับเครื่องพร้อมถอนหายใจ ก่อนที่จะเอื้อมมือไปหยิบปืน เมื่อแองเจิลมองไปที่ท้ายรถ เขาพบพวกกับจอบสลับขุดหลุมเตรียมพร้อมไปแล้ว แองเจิลตั้งคำถามครับ เอาของพวกนี้มาทำอะไร อีซีตอบกลับ เราจะฝังศพ อีซีก้าวลงมาจากรถ ในขณะที่แองเจิลยืนยันว่า เขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าอีซีจะบอกว่าพาเขามาทำอะไรที่นี่ อีซีหงายการ์ดน้องชายขึ้นมาครับ เขาถามว่านายเชื่อใจฉันไหม ถ้านายไม่เชื่อใจฉัน นั่นก็เป็นปัญหาของนาย และถ้ามันมีความหมายกับนายล่ะก็ ฉันก็ต้องการให้นายเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นเดี๋ยวนี้ เรื่องทั้งหมดนี้ก็สำหรับแม่ ก็นั่นแหละครับ เมื่อน้องชายพูดมาสักขนาดนี้ แองเจิลก็เลยยอมทำมานะ แองเจิลรู้ดีว่าเขากำลังจะถูกน้องชายตนเองฆ่า พอคิดว่าอีซีรู้ความลับของตนเองแล้ว พัวหลังรถคงจะเป็นที่ขุดหลุมศพของเขา แองเจิลหันไปบอกอีซีว่าแม่ไม่อยากให้พี่น้องทำร้ายกันหรอก เธออยากให้เราอยู่ด้วยกัน อีซีตอบกลับ นั่นแหละ คือเหตุผลที่เรามาที่นี่ เพื่อบอกลาเธอ แองเจิลเริ่มสั่นคลอน เมื่ออีซีชี้ปืนใส่เขา และสั่งให้เขาเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เจ้าตัวร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ และกล่าวขอโทษอีซีเดาได้ไม่ยากครับ อีซีคงยิงแองเจิลในบ้าน และฝังศพเขาไว้ในที่ห่างไกลแบบนี้ หากแต่ว่าเมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็ปรากฏฆาตกรที่ฆ่าแม่ของพวกเขาอยู่ในบ้าน รู้จักกันดีแฮปปี้โรแมนจากเรดวูดออริจินอลนั่นเอง ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะเจอมึง อีซีกล่าวแฮปปี้พยายามจะขยับตัว อีซีเตือนว่ากูบอกว่าอย่าขยับ แฮปปี้ยืนยันว่าเขาเป็นคนที่สูบบุหรี่ และไอ้ที่ขยับตัวเนี่ยก็เพื่อจะไปหยิบบุหรี่มาสูบเท่านั้นเอง แฮปปี้ถ่มถุยอีซีว่าพวกมึงใช้เวลานานจังกว่าจะหาตนเองเจอ แถมยังท้าทายอีกครับ ว่าถ้าใครก็ตามที่ทำให้แม่ของเขาต้องสกปรกเขาก็จะฆ่ามาเหมือนกัน ในขณะเดียวกันแฟนสาวของแฮปปี้ก็ถามว่าเราควรจะโทรไปบอกชิปดีไหมทว่าแฮปปี้ก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้น เพราะนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวกับคนอื่น แฮปปี้บอกให้ปล่อยแฟนเขาไป เพราะนี่คือเรื่องระหว่างเขากับพี่น้องเลเยส ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผู้หญิงบริสุทธิ์จะต้องได้รับบาดเจ็บ อีซีสวนกลับทันควันว่า แล้วแม่ของกูล่ะ เธอก็บริสุทธิ์เหมือนกัน จากนั้นก็ชี้ปืนไปหาแฟนแฮปปี้ครับ ก็ถือว่าโชคดีที่อีซียังมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่ เขาไล่ให้เธอออกไปจากที่นี่โดยด่วน มิเช่นนั้นที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ฝังศพของเธอเช่นกัน อย่างไรก็ตามครับ เมื่อแฮปปี้ถามว่าเจอตัวเขาได้อย่างไร อีซีก็บอกว่า ทะเลทรายเป็นถิ่นของมายัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่เขาไม่ได้ยินเรื่องนี้หรอก แฮปปี้ยืนยันครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่พวกเขา มันก็เป็นเพียงแค่ธุรกิจ เขารับงานมาจากเรดแพ็คเกอร์ก็เท่านั้นเอง อีซีถามต่อ เขาอยากรู้ว่าแม่ของเขาพูดอะไรก่อนตาย แฮปปี้ทำท่าเหมือนหายใจไม่ออกครับ เชิงเยาะเย้ยนิดหน่อย เนื่องจากแฮปปี้ยิงแม่อีซีที่คอ เธอก็เลยไม่สามารถพูดได้ โอ้โห ก็ยอมใจแฮปปี้เลยอะนะ โดนปืนจ่อขนาดนี้ยังติดกวนตีนอีก เจ้าตัวหันไปมองแองเจิลที่เงียบมานาน เขาถามว่า มึงจะเงียบทำไมวะ นางฟ้าตัวน้อยผู้น่าสงสาร ไม่มีอะไรจะพูดหรือไง จากสีหน้าของแองเจิลเนี่ย แรกๆก็เหมือนจะสงสารแฮปปี้นะ แต่ตอนนี้เหมือนมีอารมณ์ร่วมแล้วครับ หลังจากที่แฮปปี้บรรยายว่าแม่ของเขาตายอย่างไร ก็นั่นแหละครับ ครบรอบ 12 ปีพอดีที่แม่ของพวกเขาจากไป และนี่ก็คือของขวัญที่ EC มอบให้แองเจิล EC หันไปหาแองเจิลเขาบอกให้ฆ่าแฮปปี้ซะ ซึ่งแฮปปี้เสริมต่อว่า ใช่ทำมันซะแองเจิลเลิกเป็นหมาตัวน้อยสักที เพราะถ้ามึงไม่ทำกูจะทำเอง แฮปปี้รีบหันไปหยิบปืน แต่ทว่า EC ก็ไวกว่า เขายิงแฮปปี้เข้าหน้าอกสองนัด อีกหนึ่งนัดเข้าบริเวณคอ ตอนนี้แฮปปี้มีสภาพไม่ต่างจากแม่ของพวกเขา เจ้าตัวได้แต่ทำเสียงฟึดฟัด เนื่องจากพูดไม่ได้ และแองเจิลก็มีเมตตาที่จะยุติความทรมานให้ โดยมอบกระสุนหนึ่งนัดเข้าที่ศีรษะของแฮปปี้ ครับ เหมือนเอาซันกูมาฆ่าจริงๆ แฮปปี้อุตส่าห์รอดชีวิตตั้งแต่ซันซีซั่น1-7 ดันมาตายในมายันซีซั่น5เนี่ยนะ แต่ก็เข้าใจได้ครับ แม้แฮปปี้จะมีบทเด่นใน SOA แต่นี่มันเป็นซีรีส์ของมายัน ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า ใครที่ไม่ใช่มายัน ก็เป็นได้แค่ตัวประกอบนั่นแหละ ย้อนกลับมาที่โซเฟีย หลังจากที่เธอถูกชวนเข้ามาในบ้าน แม่โทนี่ก็เปิดอัลบั้มรูปเก่าๆให้เธอดู ก็เป็นรูปลูกของทั้งสองนั่นแหละครับ จากนั้นคุณแม่ก็เปิดเผยว่า หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งแม่และโทนี่ก็หันหน้าเข้าหาพระเจ้า เนื่องจากพระองค์คือที่ลี้ภัยสำหรับคนที่ใจสลาย คุณแม่ให้คำมั่นกับเธอว่า ลูกสาวของเธอยังคงอยู่กับเธอตลอดไป หากเธอยังจำลูกได้อยู่ โซเฟียดูเหมือนจะพิจารณาในเรื่องนี้ ขณะที่เธอมองไปที่ไม้กางเขนบนผนัง ส่วนเอมิลี่ครับ หลังจากที่ซ้อมยิงปืนเสร็จ เธอก็พาคริสโตบันมาที่สวนสาธารณะ โดยมีมาเรียและหลุยคอยติดตามมาด้วย ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน ก็ได้ยินมาเรียเอะอะโวยวายเสียงดัง เนื่องจากคริสโตบันหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ เธอหันหลังแป๊บเดียว พอหันกลับมาอีกทีคริสโตบันก็ไม่อยู่แล้ว ทุกคนอยู่ในอาการตื่นตระหนก เอมิลี่เห็นแวบๆว่าผู้หญิงที่ด่าเธอว่าฆาตกรกำลังจะพาคริสโตบันเดินหนี แต่เมื่อวิ่งตามไปเนี่ย เธอก็พบว่าคริสโตบันอยู่คนเดียว ผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็หายไปแล้ว ในขณะที่เอมิลี่กวาดสายตาหาผู้หญิงคนนั้นจากฝูงชน ก็นั่นแหละครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของมารอน เสมียนที่เอมิลี่สั่งให้อีซีไปจัดการ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ปืนลั่นในซีซั่น2 ตอนที่ 6 ยังมีใครจำได้ไหม ในช่วงบ่ายแก่ๆ หลังจากที่พี่น้องเลเยสฝังศพแฮปปี้ แองเจิลก็ต้องการจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และไม่คิดว่าแม่ของพวกเขาจะต้องการให้พวกเขาฆ่าคนในนามของเธอ อีซีบอกว่า นี่แหละคือทั้งหมดที่เราต้องทำให้เธอ พร้อมชี้ให้เห็นว่า คนในครอบครัวเลเยส ทุกคนจะต้องเป็นนักฆ่า แองเจิลส่ายหน้าราวกับรับไม่ได้ เขารีบเดินหนีออกจาก EC ก็ทิ้งระยะห่างพอสมควรครับ แองเจิลพยายามจะเอาชนะความสิ้นหวัง และแตกสลายในเวลาเดียวกัน ก่อนที่จะก้มไปหยิบดอกไม้ขึ้นมา ในเม็กซิโก อเดลิตาก็หยิบดอกป๊อปปี้ขึ้นมาดม ในขณะเดียวกัน เธอก็คุยกับเพื่อนร่วมงานไปด้วย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นความลับมากครับเพราะก่อนที่เธอจะพูดเนี่ย เธอหันหลังกลับไปมองก่อนว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือไม่ เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนเธอ อเดลิตาบอกว่า เขาต้องทำตามแผนให้ได้ และอีกไม่นานจะมีการโจมตีเกิดขึ้น ตกกลางคืนครับ กิลลี่กับแลก็ได้ใช้เวลาร่วมกัน ในฉากนี้เราจะทราบว่ากิลลี่เคยตกหลุมรักแลมาก่อน ก่อนที่เธอจะหักอกเขาเพื่อไปคบกับพอล ซึ่งกิลลี่ก็ยอมรับได้ครับ เขาบอกว่านั่นน่ะดีแล้ว เพราะเขาไม่เหมาะจะเป็นพ่อคน ที่บ้านพักคนชรา เนลได้เข้ามาเยี่ยมแฮงค์เนื่องจากไม่เห็นแม่ของแฮงค์มาออกกำลังกาย จนเธอทราบว่า แม่ของแฮงค์รู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อย อย่างไรก็ตามนะ เมื่อรู้ว่าแฮงค์ยังไม่ได้กินข้าว เธอก็เลยชวนเขาไปกดขนมกินในโรงอาหาร พร้อมกับแบ่งปันช่วงเวลาดีๆให้กันและกัน ส่วนอาเดลิตาก็นำเงินมาให้สาวนักฆ่าตามปกติ เมื่อโซเลดัดก้าวเข้ามา สาวนักฆ่าก็ไล่คนอื่นๆออกไปด้านนอก ซึ่งอาเดลิตาก็กำลังจะเดินออกไป แต่ก็โดนหยุดเอาไว้ซะก่อนครับ ทุกคนออกไปได้ยกเว้นเธอ โดยโซเลดัดเตือนเธอว่า แม้อาเดลิตาจะสามารถกลับบ้านไปหาครอบครัวของเธอได้ แต่เธอก็ไม่มีใครให้หันไปหาอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากครอบครัวที่แท้จริงของเธอเสียชีวิตไปหมดแล้ว โซเลดัดยอมรับว่า เธอไม่เชื่อใจอาเดลิตา และรู้ว่าที่เธอมาทำงานกับโซเลดัดเพราะพอตเตอร์สั่งให้เธอมาทำ แต่โซเลดัดก็ยื่นทางเลือกให้ครับ เธอจะปลดปล่อยอาเดลิตาจากภาระหน้าที่ทั้งหมด ถ้าหากเธอยอมทำงานให้งานหนึ่ง คนของโซเลดัดยื่นแฟ้มภาพเป้าหมายมาให้ครับ โซเลดัดต้องการให้เธอฆ่าชายในภาพ โดยแลกกับการเป็นอิสระ ซึ่งโซเลดัดเนี่ยใช้คำว่าฆ่าไอ้จรจัดน่ารำคาญตัวนี้ซะ อเดลิตาดูรูปบุคคลที่เธอควรจะฆ่า และไม่ได้โต้ตอบใดๆ แต่จากสีหน้าของเธอเห็นได้ชัดว่าเธอรู้จักกับเป้าหมายในภาพ ตกกลางคืนที่บ้าน หลุยได้พบกับกล่องปริศนาใบหนึ่งวางอยู่หน้าบ้าน โดยจ่าหน้าซองถึงคริสโตบัน เอมิลี่เริ่มจิตตก เธอรีบเปิดลังโดยทันที ซึ่งภายในก็มีเจ้าตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่ง และด้วยความที่ไม่ไว้ใจ เธอก็เลยใช้มีดกรีดตุ๊กตาเพราะคิดว่าจะมีอะไรอยู่ด้านในทว่าก็ไม่พบสิ่งแปลกปลอมใดๆเลย โซเฟียกลับมาถึงคลับในช่วงกลางดึก ซึ่งอีซียังกลับมาไม่ถึง เธอนำภาพถ่ายกับลูกสาวกลับมาด้วยใบหนึ่ง โซเฟียดูรูปลูกสาวของเธอที่ยิ้มให้กล้อง และวางมันเอาไว้ในที่บังแดดเหนือที่นั่งคนขับ ก่อนที่จะไปหยุดพักข้างๆบอทเทล และพูดลอยๆขึ้นมาว่า เธอหายไปแล้ว และจะไม่มีอะไรดึงเธอกลับมาได้ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงลูกนั่นแหละครับ ขณะเดียวกันหลังจากที่ฆ่าคนเสร็จแล้ว อีซีก็แวะเข้าไปในโบสถ์เขาจุดธูปให้กับแม่ของเขา ซึ่งด้านหลังก็มีคำจารึกว่า In Loving Memory of Marisol Reyes ประตูโบสถ์ถูกเปิดออก เมื่ออีซีหันไปมองก็ปรากฏเป็นเฟลิเป้ เฟลิเป้เดินเข้ามา และหยุดนั่งที่ม้านั่งตรงข้ามเขา ทั้งพ่อและลูกไม่ได้มีบทสนทนาใดๆ กลางดึกในคืนเดียวกัน หลังจากที่แองเจิลผล็อยหลับไป อเดลิตา เธอก็ค่อยๆลุกออกมาจากเตียงอย่างเงียบๆ โดยไม่ทำให้แองเจิลตื่น เธอนำปืนขึ้นมาทำความสะอาด ก่อนที่ซีรีส์จะเผยว่า เป้าหมายในภาพก็คืออีซีเลเยส ในขณะที่เธอกำลังจะออกไปปฏิบัติภารกิจ เธอก็หยุดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ดวงตาของเธอเอ่อล้นไปด้วยน้ำตาครับ เธอมองไปรอบๆบ้านของแองเจิลเพื่อดื่มด่ำไปกับสิ่งรอบตัว ราวกับว่าเธอจะไม่ได้เจอเขาอีก อเดลิตาปล่อยให้ตัวเองได้ระบายอารมณ์ชั่วขณะ ก่อนที่จะผลักมันทิ้งไป และเดินออกไปจากบ้าน